ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีแก๊งนมผงสวัสดีราชานมผงด้วยนะครับ อยู่กับราชานมผง number one number god ตัวตึงภาคอีสานนะครับผม กับผมแปลงวัสตรง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับ ผมก็เลยว่าจะไปท้า จี เอ็ม เปิดกับบ้าน ผมจะไปท้าหนึ่งหนึ่งกับ จี เอ็ม นะครับไอ้มามาทุกคนเกม stream อยู่เดี๋ยวผมลองผมผมจะเม้นนะครับ
ตัวบ้านเราเดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งเข้าอยู่ดีอะไม่ต้องรีบยิงยิงตรงนี้กันเดียว
ผมจะเม้นนะครับ ผมจะเผ็ดเม้นนะครับผม
ล้มหลายตัวล้มมันตายไม่มีใครล้มเพิ่ม
ต้องเราเราเราต้องเม้นยังไงอะ อยากหนึ่งหนึ่งด้วยอะไรอย่างนี้เหรอครับทุกคนครับเราต้องเม้นกันยังไงครับทุกคน
ไม่หรอหรือมันชุบ
อยากหนึ่งหนึ่งด้วยจังคลาสอย่างนี้เหรอ
ไม่ตรง คือตะกี้มันมีตัวล้มตัวหนึ่งไหมหรอ
เฮ้ย หัวข่าวกับหัว จี เอ็ม comeback แล้วทุกคน อ้าว ผมก็นึกว่าเป็นของ rare ไปได้ เพราะวันนี้นะครับ พี่จะมาทดสอบไม่ไม่มาทดสอบนะครับ จะมาวัดกันไปเลยนะครับ ว่าน้องๆชอบหัวใครมากกว่ากัน ระหว่างหัวขาวหัว จี เอ็ม ปะทะหัวพี่เองนะครับ คือไม่ต้องถึงมือน้องชายพี่หรอกครับ พี่จัดเองครับบอกเลยว่าพี่จัดเองนะครับ แล้วส่งให้ทุกคนดูได้หนึ่งครั้งนะครับผมอูได้สกล่องปืน โอ้โห เกือบไปเปล่า เพชรไม่พอปรึกษาแอตโต้งแน่กวนตีนนะครับเจม ก็นะครับ ทุกคนก็ดูจากการแต่งตัวของพี่นะครับ บอกว่าเลยว่าหัวขาวนะครับ พี่ได้มาตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับ พี่ได้หัวขาวมาตั้งแต่แบบมันมาแบบเป็นร้านค้าตลาดออนไลน์นะครับ ตั้งแต่ช่วงโควิดมาเลยนะครับ วันนี้นะครับ พี่จะมาอยู่ทีมหัวขาว ใครจะอยู่ทีมหัวจีมอนิเมะก็อยู่ไปเลยครับ พี่จะอยู่ทีมหัวขาว ทุกน้องน้องๆทุกคนก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ ว่าตัวเองอยู่ทีมหัวขาว หรืออยู่ทีมหัว จี เอ็ม นะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าใครที่อยากดูดูโหดๆนะครับ ให้ไปดูช่องอื่นนะครับ ช่องนี้ยิงไก่นะครับ เพราะว่าช่องนี้นะครับ เล่นตามสไตล์ number one ภาคอีสาน โนหนึ่งโนกรัสตัวเต็งภาคอีสานนะครับ ช่องนี้เล่นนะครับผม โอ้ เกมกระตุก เป็นอะไรดิเกมกระตุกเกิน number one ภาคอีสาน number one ภาคอีสาน นานไปก็แค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไป น่ารักตัวจากกวาลแม่งไม่มีคนกล้าลงเลย วงฟ้าจะวงฟ้า อ้าวรอบนี้มีคนลง มันต้องอย่างนี้จ้า โอ้โหคนลงโคตรเยอะเลยครับ มามัน มันแล้วครับ บอกไว้ก่อนเลยครับว่าพี่ นี่นะครับผม อยู่ทีมหัวขาว จะมาล่าหัว จี เอ็ม ผมจะมาล่าหัว จี เอ็ม นะครับ เตรียมเจอ number one ภาคอีสานเปิดกับบานไว้ดีๆนะครับสองสี่หกแปดสิบสิบคิว ผมได้รับสิบคิวมามามาอย่าหวั่นครับอย่าหวั่นได้รับสิบคิว ว้าวมีปืนฮัลโหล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  เอาจะวิ่งลงออกบ้านทำไมนี่ เออบนบนบ้านมีเรา มีครับมีมีบนหัวเราหรือเปล่า โอเคครับผมย่อย่อย่อวิธีการเล่นย่อที่ดีนะครับโอเคย่อย่อย่อ ดาวไปซะ ใครย่อให้ก็แล้วแต่นะแต่ผมไม่ย่อ แตกไปซะ อืม เพื่อนมาแน่ทุกคนเพื่อนมาแน่ บาเลตบาเลตมาบาเลตมาบาเลตมา ไปเราไปเรา พันยาก่อนก็ได้ครับพันยาก่อนก็ได้ แตกไปสองตัวครับอืมต้นไม้บังทิ้งก่อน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  พันยาแป๊บพันยาแป๊บ มีคนมาครับ เก็บกระสุนเก็บกระสุนเก็บกระสุนมาดิจ้ามาดิจ้าน้องสาว ไปกับพี่เปา เสียงอยู่ทางนี้นะครับทางนี้มี มาดิมาดิ มาดิมาดิ ใครหัวแตกป่ะใครหัวแตกป่ะใครหัวแตกป่ะ โอ้โหทุกคน มันกลัวตายอ่ะมันกลัวตาย หมวกสี่ก็มีครับหมวกสี่ก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นลูกซองดีกว่านะครับเล่นลูกซองดีกว่า ทิ้งก่อนทิ้งก่อน ทิ้งทิ้งทิ้งมาลูกซองกับบาเลตคู่ครับลูกซองกับบาเลต มาเลยมาเลย ทีนี้วิ่งวิ่งไล่ครับวิ่งไล่อีกหนึ่งตัวทางนู้นนะครับ ทางนู้นมีคนน่าจะมีหนึ่งคนนะทางนู้นน่าจะมีหนึ่งคนนะครับ มาและจ้ามาและจ้าไงไงเจอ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  แตกไปครับ เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณที่ให้คิวผมนะจ๊ะ
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to.
ขอบคุณนะจ๊ะเหลือเหลือทางนู้นอีกครับ ได้ห้าตัวเองอ่ะได้น้อยจัง มันต้องเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับ อย่าว่าหมดแล้วเถอะอย่าว่าหมดอย่าว่าหมด ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับ อืม ยังไม่หมดเด้อยังไม่หมดเด้อ มาละเพี้ยน number one ภาคอีสานมาละเพี้ยน มิสซิลี่ครับไม่มี เฮ้ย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 ตุยดากว่ะตุยดากว่ะตุยดากตุยดาก เฮ้ยผมเจอตุยผมเจอตุยทุกคนตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ไปครับไปครับวิ่งดันวิ่งดัน ยังไงเจอละเจอละเจอละ อุ้ยตายตายติดพิษตายโอ้ ติดพิษตายครับ วิ่งพันยาผมไม่มี ป้าดูมันเต้นดูมันเต้นนะครับ โอ้เหมือนหล่อ ลงพีกไปจากเกมนี้ลงพีกอ๋อคนลงเยอะจังลงไหนกันอ่ะมันจะลงไหนกันอ่ะ ลงเยอะเกิน ตรงนี้แหละเพื่อนเอาดิ่งเลยเพื่อนดิ่งเลยเพื่อนเห็นคนลงเยอะอย่างนี้ต้องจัดครับ อย่างนี้ต้องจัด ได้ได้ไม่พีคครับไม่พีคเปลี่ยนแผน หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดโอเคแปดแปดศพแปดศพ เก็บหมดครับเก็บหมดนะครับจองจองจองค่ะจองอุ้ยมันมันได้อินซีอยู่ทุกคน โหลงโคตรไวเลยลงไวกว่าพี่อีกน้อง ได้น้องได้น้องเองไม่รอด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 สองคนไม่รอดครับ บอกเลยบอกเลยว่าเองเองสองคนไม่รอดครับ มันยิงกันครับมันยิงกันครับ
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit.
ว้ายกระสุน หมด
I'ma have this whole fucking game list, spitting with insane.
แตกไปซะ ครับไก่อือเคฮะลูกซองไฟ โว้ ถึกตุยหลังอะบักห่ามึงเอ้ยขี้ตุย ก็คลิปนี้นะครับไม่เล่นละหัวร้อนอะ หัวร้อนคนหล่อหัวร้อนละครับ ก็นะครับผมถ้าน้องๆนะครับอยู่ทีมหัวขาวนะครับผม หัวแอคสาวนะครับผมหัวขาวหัวคาบุงอกหัวงอกหัว จี เอ็ม หัวทองทุกคนอยู่ทีมหัวไหนนะครับก็เม้นบอกพี่ได้นะครับผมอยากจะเอาหัวไหนไปแอคสาวก็คอมเมนต์มาได้นะครับไปครับผมชื่นชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผีเหมือนกันครับโดนโดนแบบ อืม
I need to do it on my own, yeah. Wake up, early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, ayy?